สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เสียงร้องไห้ของผู้ปกครองดังผสมกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงในลานรับตัวเด็ก วันที่ความหวังแทบมอดดับได้กลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เมื่อเด็กนักเรียนราว หนึ่งร้อย คนที่ถูกลักพาตัวจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในไนจีเรียเมื่อเดือนที่แล้ว ได้ถูกส่งมอบกลับคืนให้ทางเจ้าหน้าที่รัฐ โดยมีการรายงานว่าเด็กๆหลายคนสวมเสื้อฟุตบอล และเด็กผู้หญิงใส่ชุดยาว ถูกนำตัวมายังทำเนียบรัฐบาลรัฐไนเจอร์ โดยรถบัสสีขาวพร้อมการคุ้มกันจากรถทหารและรถหุ้มเกราะ หลังจากเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดเหตุนักเรียนและเจ้าหน้าที่รวม สามร้อยสิบห้า คน ถูกลักพาตัวจากโรงเรียนประจำแบบสหศึกษาเซนต์แมรี่ในรัฐไนเจอร์ตอนกลาง ขณะที่ประเทศกำลังเผชิญกับกระแสการลักพาตัวครั้งใหญ่ ผู้ว่าการรัฐไนเจอร์ อุมาบาโกบอกว่าเด็กที่ถูกส่งมอบคืนจะเข้ารับการตรวจสุขภาพก่อนที่จะได้กลับไปพบกับครอบครัว และจากรายชื่อได้พบว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ถูกปล่อยตัวมีอายุระหว่าง สิบถึงสิบเจ็ด ปี เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้รับตั้งแต่ระดับอนุบาลขึ้นไป แต่ทางการยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้บุกจับเด็กจากโรงเรียน แม้ว่าการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่จะพบได้ทั่วไปในพื้นที่ และเป็นวิธีการหาเงินของกลุ่มอาชญากรและกลุ่มติดอาวุธ แต่การลักพาตัวครั้งใหญ่ต่อเนื่องหลายครั้งในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ปัญหาความมั่นคงอันย่ำแย่ของไนจีเรียถูกจับตามองมากยิ่งขึ้น ประเทศยังเผชิญกับการก่อความไม่สงบของกลุ่มญิฮัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะที่กลุ่มโจรติดอาวุธก็จู่โจมและปล้นสะดมหมู่บ้านในภาคตะวันตกเฉียงเหนือ อย่างไรก็ตามเหตุลักพาตัวเกิดขึ้นในช่วงที่ไนจีเรียต้องรับมือแรงกดดันทางการทูตจากสหรัฐ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อ้างว่าการสังหารหมู่ชาวคริสต์ในประเทศนี้เป็นการเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อีกด้วย